สดีคร
สวัสดีครั
บั
บพบกับสัปดาห์ล่าบอสสัปดาห์ที่
กับร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับวันนี้เรามาแข่งกันที่ผมมา
4สาขา2นะวันที่9
โอ้โห
เดือน 10 63
จอมมารจำชื่อด้วยอ่ะ วันนี้บอสคนแรกของเราคือ
สวัสดีครับแฟรงค์จอมาครับผม
ทันธนาจอมมารแฟรงค์นะครับ
ครับผม
ส่วนน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนุกครับ
ออกทีวีไหม
ไม่ครับ
ออกสื่อไหมไม่ออกนะชื่อนุกนะ
ออกทีวี
นุกไม่ออกสื่อโอเค
เฮ้ยนี่ผมไม่อยู่ที่เดียวโดนแย่ง13เลย
น้องมากับแคน
เกียร์โคนิเคิลครับ
เกียร์โคนิเคิลจอมมารมากับแคน
วันนี้ผมเอาโนวามาแก้ครับ
เอาโนว่ามาตบนะครับ
อธิบายอีกทีหนึ่ง
อ่ะบอกไปเลยแล้วกัน
กฎของการเป็นบอสนะครับ
บอสจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง
บอสลงก่อนลงหลังได้ดู clan คู่ต่อสู้ก่อนได้แล้วหยิบ clan อะไรก็ได้มาเล่นได้
อยากแก้ทางก็ได้เลย
แล้วก็ สามารถย้อน skill ใช้ไม่ใช้ได้
คราวที่แล้วมันแก้ทางแล้วโดนตบ <laughs>
โดนตบเองใช่ไหม แล้วรางวัลนะครับเป็น GCB 13 นะครับผมไม่
ลืมหยิบมาให้ดู เดี๋ยวสับท้ายไปเลย
ก็เริ่ม รางวัลเป็น GCB 13 นะครับผม
เราเป็น GTV 3
ครับผม
<laughs> ทำงานไปที่คนเดียวโอเค
ครับผม
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเราชอบ
สุดยอด อันนี้
เป็นการ
ข้างๆมีเวลาสัตว์เลี้ยงกำลังหัวเราะเยาะจอมมานอยู่เพราะนั้นไม่ใช่
พี่ขอเริ่มทีหลังมา
เดี๋ยวหมาแค่ความสูงกันมากเลยครับเดี๋ยวทำไม
จอมมานเริ่มหลังนะ หมายความว่าไงจอมมานยังไม่บอกเป็นแผน
เก็บ 3ครับ
เชื่อเลยเชื่อสองไม่เชื่อ จอมาได้ไงวะ
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
มันติดการกันจะตาย เดี๋ยวแค่ข้อนี้ก็พอแล้วอะไรกันแค่ข้อนี้
บอกประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ครับผม
พรุ่งนี้วันเสาร์
เก็บแต้มสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
สัปดาห์สุดท้ายนะครับส่วนใครที่เป็น
โอ้โห
top แต้ม top อยู่ก็เข้าไปดูที่เพจได้
ใช่ครับผมว่าใครแต้ม top นะฮะ เฮ้ยพี่ขอเริ่มทีหลังนะ
เอ๊ะเราเนี่ยมันไม่
เชิญครับผม
พรุ่งนี้ถ้าเกิดมาสัก50-60 คนนี่น่าจะแซงขึ้นที่หนึ่งได้เหมือนกันนะ
ไลท์
อะไร
จบเลยครับ
แข่งหน้าถนนเนี่ย
<laughs>
ไปครับ ตีแวนครับ
ไม่กันครับ
คิวทิกเกอร์ครับ เขียนเลย ผ่านครับผ่านนะผ่านแล้ว
รอ
วันนี้ คนเยอะใช้ได้เลยนะ
ไลท์ครับ ตาย
เฮ้ยชิบหายแล้วลืมเชิญประสาทมา
ดู5ใบบนสุด
เขามาโกง skill
เหมือนเห็นตัวเองเล่น
มันเห็นตัวเองเล่น
แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เล่นโกงแล้วเขาเล่น
ไลฟ์นี่ตลอดเลยยืนหมื่น
นำ 3เลย1ขึ้นมือ
โอ้ยไม่ได้บอก
บางทีชนะก็ได้
เกียร์โคลนิเคิลนี่เป็น clan ที่ลุกลับพลิกผันสมดุล
ลุกลับหนักสมดุล
แล้วก็ล่าสุดโดนพลิกผันเอา
จีการออกไปใบเดียวเอง
จีการออกไปใบหนึ่ง
แค่นั้นเอง
มันก็จะเรียกคาริเทได้ช้าลง
ถ้าลง
นิดนึง เอ้ยแต่เธอดึงก็ถือว่าเยอะนะ
9,000ครับ
ผมว่า
ปล่อยครับไม่เช็ค
ก็ลงแค่ตังค์ก่อน
รอทิกเกอร์ครับพลังแวน
ก็ตีครับ17,000
ไอ้เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
มิดครับ
ไม่เดียว
2
ชื่อเรื่อง
เอ๊ะเฮ้ยมันเมื่อกี้ได้เดียวขอโทษครับ
ชื่อเรื่องสลิปโม
ครับผม
เดียวแต่ไม่เข้านะ
มันไม่เข้าเลย
จำไม่ได้รู้แค่ว่าไอ้คนนี้มันเป็นบาคอน
ประมาณเพิ่งตื่นนะครับเมื่อกี้โทรไปปลุก
ใช่
ได้ครับ
ไอ้นั่นเหี้ย
เพิ่ง awake เพิ่ง awake
เอาเวกเอาเวก ตีข้างครับ
ไฟฟ้าที่กูบงการ
ผ่านแล้วครับ
รอครับ
โอ้ว้าว
เรียนดีครับ
โอ้โห
อ่า
อ่ะคุณคิดว่านะ ให้เราไปกินหลายอย่างเลย คิดว่า
มา
รอมึงรวย
เมื่อกี้น้องเขาหันไปหาเพื่อนส่วนเพื่อนกำลังเตรียมเด็กไม่สนใจเพื่อนเลย <laughs> แบบหันไปเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อย
เฮ้ยอะไร
<laughs>
เฮ้ยอะไรกันนี่
อันตัวเจ้าจะสิ้นคิดเหลือไม่กี่
ทำไมดูมือดูมือเกิดอะไรขึ้น ทางข้างหลังครับเห็นได้ดูได้
มือแข็งแกร่งมากครับ
แข่งแข่ง
9,000ครับ
บ่อยครับได้ไม่ใช่ครับ
17,000ครับ
ให้มาครับ
เช็คครับ
ได้ไม่ใช่ครับ โอ้
9,000ครับ
5,000ครับผม
ครับผม
อ่าเนาะ
กินมายองเนสออก
เฮ้ยเอาก็เอาไล
เดี๋ยว
ไม่ไลนะฮะ
ดูแค่ตาเดียวก็ไปแล้ว
ไม่ไลนะฮะ
เรียบร้อย
ชอบมากเลยคนไม่ไลเนี่ยเดี๋ยว
ชอบมาเพราะว่า
ซีบี
เออ
เอ้ยเอาไงดี ปั๊บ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  โอเค
ให้เราทำได้ทุกอย่าง
อ่ะ skill ครับ เอาหนึ่ง ตัวหนึ่งคอมือหนึ่ง โอ้โห
เงียบไปดิ
มองเทคไอ้นี่เมื่อตีลุกเรียนหนึ่งให้แหวน
กูยังไม่ได้ลงเลย
ข้างนี้ครับ ตีแวนครับผมลุก ไม่บวกอะไรครับ
เพอร์เฟกต์การ์ดครับ
แล้ว
ยังไงก็รู้อยู่แล้ว ในกล่องก็รู้แล้ว
ว้าว ข้างครับ
ให้กันครับ
จบเถอะครับผม
มันขาดคาตา
skill วิกเตอร์ไม่จบเกิดแดมความหมดไงแดมหมดผ่านแล้วครับ
เองคิดว่าเองเป็นแฟนเหรอ
เจซีครับ
เองคิดว่าเองเป็นเทอร์โบหรือว่าอยู่เวลา
นะ
ไหนดูหน่อย
เราหยุดเวลาตัวเองได้นะ ได้นะ เคยเล่นไหมไม่เคยรู้จักไหม
โอ้โห
GSC แบบสุดแกร่ง
เนี่ยเห็นไหมชื่อก็ไปใส่โตโต้แล้วก็ไม่เป็นโตโต้ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา
มันมาเหมือนเดิมใช่ไหม
มีเวลา มีเวลาที่อะไรที่เปลี่ยนครับ
โอ้โห
17,000ครับ
เราไปทำ
เช็คมา
คิดที่ข้อที่เกิด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยหน้า
ยัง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 ฮิวทิกเกอร์ฮิวทิกเกอร์
ยังยังยังอ๋อ
แม่เราเนี่ย
ถึงกันหน้าสั่น
เชียร์กันหน่อยเราพวกกันหรือเปล่า
ผมมันหน้าสั่นกล่องเลยพี่เกือบออกแล้วไงเกือบตกหมายตายคนแรกเลยประมาณ
เอาไงอยู่
จบแล้ว
ตอนนี้
สะดุ้ง
เราว่าประมาณก็กันเหรอ
เรามีคำว่า GB1 แล้ว
อะไร
เราบุกได้แล้ว
อ๋อ skill ใช้ได้
นี่อาจจะมันดี
ว่างั้น
16,000ครับ skill เขาหนึ่ง ลุก
10,000ครับ แยกกลางๆนะ
ตีครับ 11 18,000เอ้ย
เดี๋ยวนะทำไมพูดเราอะ มีคนไม่ถือด้วย
16 16,000 skill เขาหนึ่ง
เดี๋ยวพูดแป๊บๆรอยแม่รอยจะโต
ลุก ไม่กันครับ
ใช่หรือเปล่า
บวก 2,000 2,000อันนี้บวกลุกไอ้ลุกไม่บวกพลัง
เอาไป
skill นี่
เฮ้ย
เขาหนึ่ง บวก 2,000 ตัวหนึ่ง
แล้วการก็ตกพื้นแล้วก็เปลี่ยนหนังก็จบ
ถ้า dam ความหมดไง dam หนึ่ง
เลยว่า
skill ไปนี้เขาหนึ่ง
มันชื่อฮันนี่
โอ้ย
โอ้ ยมือสั่นใช่ไหม
มันมีคนชื่อว่าข้อหนึ่ง
แล้วโซ่ตัวหนึ่ง stand
ชี้
บวก 2,000
ทำไมมันมีคน
อันนี้เป็น 13,000
เซรอสเยอะขนาดไหน ไม่มีอะไร เราลืมเอาเซรอสดากอนมาให้
ตี
ลืมบอก
คณะ
นี่เราลืมเอาเซรอสดากอนมาให้
บวก 2บวก2 เป็น 13 20
ใส่อะไร เซรอสดากอน สีของเอง
บวก 4บวก4 เอ๊ะ
สีขาว มีเหรอเพื่อนเรามีอยู่
ก็อะไรเนี่ยอันนี้13ใช่ปะ
ลืมบอกเรามา
อันบวก4 บวก4นี่ เป็น28
แนะนำจอมานะซื้อลูกเต๋ามานะ
ไม่กันครับ
ก็เลยแบบท่าน
อันนี้10 เท่าไหร่
โหดมาก
บวก 2บวก2 เป็น13
ลายเซรอสดากอนตีละสองแค่ ตีสามครับอ๋อ
11 แวน
ไม่การครับเรียกมีเวนที่กลางสองเท่าแล้ว
เน่าเลย
สองแผลตีสามครับ ได้ไกลแล้ว
13แวน
ไม่ไกล
ขอ5,000
แต่เจ๊งได้
ผ่านครับจบเพื่อนไงเนี่ย
รอครับ
ไงได้มันตอนไหน
สกิลเนี่ย
ตีครับ
มาแดม
ทีเซตรอบที่สามมัน
ความ
นี่เรายังเรียน ไม่พูดถึงเรา
เออ
เอายังเอาแล้ว
โอเคออกแล้ว
ทีมงาน
มาช้าแต่มานะ
มาหาแต่มานะ
ขออนุญาตนะ
มานะอดทน
ไปไม่ได้ ผมรู้จักพี่จะได้ พี่คนนี้ ไม่อยากเอาเข้าเลยนะ แล้วก็ มันบังคับไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ตีสดเลย
นะ เขาจะไม่จุดตัว ไม่อยากเอาออกตอนเล่น
โอ้ย
18,000ครับ ออกอะไร
18,000
จริงนะ
ไม่กันหรอ
มีฮือฮืออะไรจะประมาณ
อมอนอยู่นี่
ฮือนี่คืออะไร
ตอนนี้ 2 6 2ได้นะ
มาเลย เอาเลย
3ได้ครับ3ได้
มันได้แค่สองครับ
ลืม
รีบอาเกตจะตอนไหน
โอเค ผ่านเนาะ
เมื่อกี้แต่เราเห็นว่าเขา
แอนโด
เกมเลย
ไปเจเนเรชั่น
สบายดีกว่า
ตัว
แต่ว่ายกมันเก็บเลย ก็แย่แล้วครับ
อืม
ตอนที่แอร์มัน
มีใครกลับรถประจำอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ไปคิวไม่กดครับ
อันนี้โอเค
กลับกับบางยิใช่ไหม
จะพูดจิ๊บเข้าเราทำไมล่ะ
งานได้หนึ่งครับ
ไม่อยากจะบอก
งอก ป้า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 
ต้องไปตรงใจ ทำไมเรารู้สึกว่าเราเก่าไป
11,000 16,000เขาหนึ่ง
อ้าง
ลุก
โดนของไอ้นี่ดับเจอเลย
ตอนนี้บวก5,000 21ครับ
มันข่าวแปลกทำไมเห็นตอนแรกที่ว่าพี่แซกอะ
ไม่การครับ ยูดิเกอร์ครับ
โอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
ยูเกียร์สามไม่ออกมั้ง
เฮ้ย
ไม่ตามด้วย
แค่ไม่ครับ
ยัง
16,000ครับสกิลเขาหนึ่ง
เอาเรื่อง
ลุก สกิลบวก 4,000 4,000สกิลโชว์บ้านหนึ่ง
พูดยังไงน้องอายไอ้น้องออยว่ะ
16,000ครับ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็น20,000ครับ
20,000นะครับ
อันนี้ลูกบวก7
อันนี้ยืน
นิ้วเองใหญ่
เจ็บขอ
16,000 5,000
แวนตี้
เท่าไหร่ครับ
เอาไปเอาอะไร
36,000
พีจีครับ
เช็คกันนะ 1 2สแตนทิกเกอร์โอ้โห
โอ้โห
มือ
บวก5,000ลุกนะ ด้วยความทำนะด้วยความสามารถครับ ทิกเกอร์เป็นความสามารถ
อ๋อทิกเกอร์
อันนี้บอกเมื่อเรียกการของคุณสแตนโอ้ยอันนี้ยิ่งง่ายเลย บวก5,000ชี้โอ้ย
โอ้โห
ก็พี่
ชี้พลังแล้วกัน ตีครับแจก4 4
ไม่กันครับ ยูนิเกอร์ครับ
โอ้
โอ้โหย
ยอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ย
รวมพลังอีก5,000ครับ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
ไฟนอลฮิว
23,000เขาขอ5,000
นี่แหละครับพระเอก
ไม่กันครับ
เฮ้ยไหม เออ
โอเคครับผม
โอเคครับ
โอ้โห
โอ้ยอึ้งเลยอึ้ง
คนนี้คนต่อไปเลยครับ
เจ้ามันเมื่อกี้สั่นภาพเลยโอเค
ไม่ อึ้งนิดหน่อย
โอเคครับก็แมตช์แรกจบไปแล้วครับวันนี้
จบไปแล้วครับวันนี้
เดี๋ยว แล้วไปดูแมตช์ต่อไปครับ
เนี่ย
แล้วเจอกัน
การ์ดปลอม